กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในห้องครัวที่อบอวลไปด้วยกลิ่นหอมของเครื่องเทศ คุณป้าอบเชยกำลังอบขนมปังขิงอย่างมีความสุข ตัวที่พิเศษที่สุดคือจินเจอร์ ขนมปังขิงตัวน้อยที่มีดวงตาเป็นลูกเกดและรอยยิ้มหวานฉ่ำ โอ้ เจ้าช่างน่ารักเหลือเกิน คุณป้าพูดพลางมองจินเจอร์ เจ้าพิเศษเกินกว่าจะถูกกิน คำพูดนั้นทำให้จินเจอร์คิด เขาไม่อยากอยู่เฉยๆ บนถาด เขาอยากเห็นโลกกว้างนอกหน้าต่าง เมื่อคุณป้าเผลอ จินเจอร์ก็กระโดดลงจากถาด แล้ววิ่งจู๊ดออกจากประตูพร้อมตะโกนว่า วิ่งให้เร็วเท่าไหร่ ก็จับฉันไม่ได้หรอก ฉันคือจินเจอร์ ขนมปังขิงผู้กล้าหาญ เขาวิ่งผ่านทุ่งหญ้าเขียวขจี เจอคุณวัวกำลังเล็มหญ้า คุณวัวร้อง หยุดก่อนเจ้าขนมหอมกรุ่น แต่จินเจอร์วิ่งเร็วกว่า เขาวิ่งผ่านคุณม้าในฟาร์ม มันร้อง น่าอร่อยจัง แต่ก็ไล่ตามเขาไม่ทัน จินเจอร์หัวเราะคิกคักด้วยความภูมิใจ จนกระทั่งมาถึงริมแม่น้ำที่กว้างใหญ่ เขาไม่รู้จะข้ามไปได้อย่างไร ทันใดนั้น สุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ก็ปรากฏตัวขึ้น สวัสดีเพื่อนตัวน้อย ให้ข้าช่วยเจ้าข้ามแม่น้ำไหม มันถามด้วยรอยยิ้ม จินเจอร์ลังเล แต่ก็ไม่มีทางเลือกอื่น ได้สิ เขาตอบ
กระโดดขึ้นมาบนหลังข้าสิ จิ้งจอกพูด จินเจอร์ทำตาม เมื่อว่ายไปกลางแม่น้ำ จิ้งจอกก็พูดว่า น้ำลึกขึ้นแล้ว กระโดดมาบนหัวข้าดีกว่า จินเจอร์ก็ปีนขึ้นไป จากนั้นจิ้งจอกก็แกล้งพูดอีกว่า โอ๊ย น้ำจะท่วมจมูกข้าแล้ว ปีนขึ้นไปบนจมูกข้าเถอะนะ
ทันทีที่จินเจอร์ไปยืนอยู่บนปลายจมูก สุนัขจิ้งจอกก็เตรียมจะงับเขากิน แต่ในเสี้ยววินาทีนั้นเอง คุณกระรอกน้อยที่อยู่บนกิ่งไม้ก็เห็นเหตุการณ์พอดี จึงรีบปาลูกสนใส่หัวของสุนัขจิ้งจอกอย่างจัง สุนัขจิ้งจอกร้องโอยด้วยความเจ็บและสะบัดหัว ทำให้จินเจอร์กระเด็นไปตกลงบนใบบัวที่ลอยอยู่พอดี
ขอบคุณมากนะคุณกระรอก
จินเจอร์ตะโกน คุณกระรอกน้อยช่วยนำทางจินเจอร์กลับบ้าน การผจญภัยทำให้จินเจอร์ได้เรียนรู้ว่า โลกภายนอกนั้นน่าตื่นเต้น แต่ก็มีอันตราย เขาเริ่มคิดถึงกลิ่นหอมๆ และความอบอุ่นในครัวของคุณป้า เมื่อกลับมาถึง จินเจอร์ก็รีบวิ่งเข้าไปในครัว คุณป้าอบเชยดีใจมากที่เห็นเขาปลอดภัย เจ้าขนมปังขิงนักผจญภัยของป้า เธอกล่าวอย่างเอ็นดู และตัดสินใจวางจินเจอร์ไว้บนหิ้งเหนือเตาผิงที่แสนอบอุ่น จินเจอร์มีความสุขมาก เขามองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นโลกกว้างที่เขาเคยไปเยือน และเขาก็รู้ว่าการผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการได้กลับมายังบ้านที่มีคนรักรออยู่